ค่อยๆไปไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยยาตัวแล้วมันจะติดมือแตก
เฮ้ย
ไปเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ยมันแหว่งอ่ะ
เร็วเลยเร็วเลยเอาเร็วเลยเอาเร็วเลยเร็ว
ๆเออ
พอ
เอาก็เร็วๆ
พอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะ
พอ
ได้เหรอได้
ได้ไหม
ได้เหรอ
ก็แม่ค้าบอกเร็วๆอ่ะ
อ๋อได้แล้ว
เนยเนยเนย
งามแล้วลูก
เออ
เปิดก็ทำเนี่ยจี้แล้ว
แหว่งด้วย
นี้
รอดหรือร่วง
เออ
เก่งๆรอด
เออรอดวะนี่
มันมีแหว่งอ่ะ
งามแล้วน้องงามแล้ว
รอดแต่เป็นสีชาโค
โอเค <laughs> พอก่อน <laughs> พอก่อน มารับศึกรอบสอง
ได้ได้
พริกเผาค่ะ
นี่เผา
อุ้ยใส่มากใส่น้อยเนี่ย
ใส่เลยใส่พยายามใส่มันทั่วเลยลูกนั่นแหละใส่ทั่วเลย ใส่ทั่ว
ได้ไหมคะ
ได้ละพอแล้วลูกมันจะไม่พอลูกเนี่ย ใส่เยอะมันจะไม่พอ
ใส่เยอะมันจะเปลืองหรือเปล่า
มันมาบอกลูกพอ ถ้าน้องน้องเอานุ่มมาโอเคเลย
โอเค
ไปอ่านุ่มใส่ได้เลย
ใส่พริกหมูหยองได้เลยใช่ไหมคะ
น้องเอา เอาเลย นี่หมูยองนี่ ไฟเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวละ
อืม
โอ้ยเบิร์ด
ใส่ได้เลยใช่ไหม ใส่ยังไงอะคะพอไหมหรือว่าใส่อีก
พอละ พอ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 ดีแล้ว
เปลือง
ใส่เลยใส่ ซอสใส่ใส่ไปเลย
ใส่ซอส แน่เป็นไงล่ะ
ไหน
อันหนึ่งอันหนึ่ง โอเค
เรียบร้อยพับเนอะพับ
สวยไหมสวยไหมมาดูก่อน
พับเองเนอะ
สวยไหมคะ
เออใส่ เออใส่
สวยไหม
พับเอง
อ๋ออย่าไปใส่ลูกนี่ บอก
<laughs>
ครั้งแรกกับการ
ทำเครป
เฮ้ยพับเลยพับครึ่งกลางเลย
เดี๋ยว
แล้วว่ามาทุบใส่มือนะเตานะ
หอนเด้อ
อ๋อเนอะ
กินได้ไหม
แจ๊บมันจะสะดุ้งเลยลุง
นี่เหรอ
อืม คำคมบาดใจ
อืมพับเลย
พับเป็นรูปดาวยังไงอะ
แล้วแต่ลูกแล้วแล้วแต่ลูกจะเอาอะไรน้องเอาอะไรเออนะ
ประมาณว่ามึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเถอะอะไร
<laughs> ตามสบาย
แล้วแต่น้องทำถนัดไปอ่ะ
เฮ้ยโอเคอยู่
ได้กินสักที
ใจน้องมันเราเอา เรียบร้อย โอเค
เรียบร้อย
รอสักพักมันจะมาก็
โอเค